สวัสดีครับครับผมนายนฤศักดิ์เสรันวันนี้ผมจะมาต้องทำนองเสนาะเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายครับ เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาพินหนพอง สัตราวุธอรินหรือถูกองเอ่ย เพราะพระหัตถ์หากป้องปัดด้วย ขอทรง บัตรมงคลผ้าไทยทวารัต เว้งเวียงเวียงเสียนสะบัด ตกใต้ อุกครุกพลุกเงยงัดคอคดเสิกแง เบนบายง่ายเงินให้ท่วงท่อที่ถอย พลอยพรำเพรียบท่าท่านในรน บัดราชฟาดแสงพลพ่ายฟอน พระเดชพระแสดงดลประเด็จคู่เข็นแห่ ถนัดพระอังสาครขาดดาวโดยขวา อุรารานราวแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิน เนื้อคอคดซอนศพสังเวช วายชีวาสสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์ ขอบคุณครับ